ฉันได้รู้ว่ามีคนหน้าใหม่ คราวนี้ไม่เหมือนคนไหน เห็นไหมใครๆก็รักใครๆก็ชม อีกคนกลายเป็นคนหน้าเก่า อาบเช้าไม่ค่อยสดใส และแล้วใครๆก็หลงลืมความนิยม
การเป็นผู้นำที่ดีขององค์กร ต้องแสดงความรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ได้ตัดสินใจที่จะลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรค
ใจเธอเฝ้าคอยดูอีกคนที่มาใหม่ คนใหม่มาคนเก่าต้องไปไม่พ้นแน่
ก็ต้องรอดูครับเราเราก็ต้องรอดูเป็นสิทธิ์นะฮะเป็นสิทธิ์ของของทางคุณยิ่งลักษณ์ก็ต้องจัดคนมาทำงาน แล้วก็ จากนั้นก็ต้องดูแลว่างานมันเดินไปตามนโยบายที่บอกกับประชาชนเอาไว้ นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องจัดคนให้ทำงานนี้ให้ได้
เป็นสิ่งแน่นอนก็รู้แล้วนี่ ฉันจะเตรียมใจเพื่อไว้เรื่องอย่างนี้ไม่ง่าย
นโยบายของเรื่องของการสามัคคีปรองดองนั้นแน่นอนค่ะทุกพรรคเห็นพ้องต้องกันว่าเราจะต้องมีการวางนโยบายในเรื่องของการสามัคคีปรองดองในการพูดคุยกับทุกภาคส่วนนะคะ
ไม่ได้ปิดทางคนเสื้อแดงที่
ไม่ได้ปิดค่ะต้องบอกว่าเราเองเราให้โอกาสทุกท่านที่มีความรู้ความสามารถแต่ที่สำคัญเป้าหมายหลักก็คือว่าทำอย่างไรให้คณะรัฐบาลนั้นสามารถบริหารประเทศและมีผลงานตอบโจทย์พี่น้องประชาชนค่ะนี่สำคัญที่สุดใช่ไหมคะ
ผมไม่ต้องวิเคราะห์เพราะผมพูดไว้หมดแล้ว ผมผมไม่แปลกใจอะไร เพราะว่า ผมก็บอกแล้วว่าเขา ก็ ตอนแรกไหนปฏิเสธว่าไม่ใช่พวกเดียวกัน นะผมก็บอกว่าเป็นกลุ่มเดียวกัน เขาแบ่งหน้าที่กันทำ ทั้ง พรรคเพื่อไทยเสื้อแดงเสื้อดำเขาพวกเดียวกันทั้งนั้นในที่สุดก็ความจริงก็ค่อยๆปรากฏออกมาก็ยังจะเห็นความจริงมากกว่านี้ต่อไปอีกครับในวันข้างหน้า
ปัญหาหนึ่งที่เราจะต้องเร่งด่วนต้องใช้คำว่าพลิกฟื้นหรือเร่งในการกระชากกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆนั้นให้เกิดขึ้นโดยเร็วโดยเฉพาะในเรื่องของปัญหาสินค้าและค่าครองชีพต่างๆของพี่น้องประชาชนนั้นต้องเร่งเร่งรัด
หากสักวันฉันต้องจากไป เธอคงไม่
ก็เป็นห่วงครับเป็นห่วงว่าไม่อยากให้ มันขยายผลเป็นลักษณะของการแตกแยกเป็นเรื่องของมวลชนเป็นเรื่องของอะไรนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกอย่างมันกลับเข้ามาอยู่ใน ระบบของสภา
คนไม่มาคนเก่าต้องไปไม่พ้นแน่ๆต้องเปลี่ยนใจไปจากฉันคงจะแก้ไม่ได้ ฉันก็เข้าใจอยู่แล้ว
ผมขอขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคน ที่ได้ลงคะแนนเสียงให้กับพรรคประชาธิปัตย์ ถือเป็น กำลังใจ
ก็ต้องเรียนว่า ด้วยเสียงของประชาชนแหละค่ะที่จะให้โอกาสดิฉันนะคะก็เรียนว่าดิฉันอย่างที่เรียนว่าจะทำหน้าที่นี้อย่างดีที่สุดและทำด้วยหัวใจและอุทิศไว้เพื่อประเทศชาติและพี่น้องประชาชนค่ะ